สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2566 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอพูดถึง ในอีก 2 วันข้างหน้านี้นะครับ วันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ จะเป็นกำหนดการนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นผู้ที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่มีการประกาศผลเพิ่มเติมนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็คือกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไว้แล้วก็เดิมลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยมีที่ดินเกินนะครับ แต่ว่าท่านนะครับอยู่ในทะเบียนเกษตรกรนะครับ เดิมนะครับไม่ได้มีการนับนะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้ช่วยเกษตรกรเนี่ยให้มีที่ดินได้เท่าเกษตรกรตัวจริงนะครับทำให้มีที่ดินได้แค่ไม่เกิน 2 ไร่ แต่หลังจากนั้นนะครับมีการประมวลผลใหม่ครับทุกท่านที่อยู่ในเล่มทะเบียนเกษตรกรแม้จะเป็นผู้ช่วยเกษตรกรนะครับก็ถือว่าเป็นเกษตรกรเต็มตัวเลย จึงมีที่ดินได้สูงสุดถึง 20 ไร่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับทำให้มีผู้ที่ประมวลผลใหม่แล้วผ่านสิทธิ์เพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ 400,000 กว่าคนนะครับมีการประกาศผลกันไปแล้ว เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับท่านใดที่เป็นเกษตรกรแล้วเดิมลงทะเบียนไม่ผ่าน สามารถเข้าไปตรวจสอบผลซ้ำได้นะครับโดยสามารถตรวจสอบผลทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับหรือตรวจสอบผลที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้สำหรับท่านใดที่ทราบผลแล้วแล้วก็ผลออกมาว่าผ่านนะครับท่านมีเวลาในการยืนยันตัวตนได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับยืนยันตัวตนภายในวันที่ 14 พฤษภาคมครับท่านจะอยู่ในกลุ่มที่จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนนี้ได้เลยนะครับก็คือวันที่ 18 พฤษภาที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับบัตรประชาชนของท่านจะสามารถที่จะนำไปรูดซื้อของได้เลย โดยมีการจ่ายเงินนะครับของเดือนพฤษภาคม บวกกับเงินย้อนหลังของเดือนเมษายนให้ด้วย เท่ากับว่ากลุ่มนี้นะครับจะได้ทั้งหมด 600 บาทเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่า แล้วในเมื่อว่าได้ 2 เดือนแบบนี้นะครับแล้วระยะเวลาในการใช้จะเป็นอย่างไร ก็ยังเงื่อนไขเดิมครับ เงินในแต่ละเดือนที่เข้ามานั้นจะต้องใช้ภายในเดือนเท่านั้นก็แปลว่า 600 บาท ท่านมีเวลาในการใช้นะครับก็คือ 18 พฤษภาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะครับจะไม่มีการยกยอดข้ามเดือนเป็นอันขาดเลยนะครับแต่ถ้าว่าท่านใดนะครับยืนยันตัวตนหลังวันที่ 14 พฤษภาคม ท่านก็ต้องไปใช้สิทธิ์นะครับในวันที่ 1 เดือนหน้าก็คือ 1 มิถุนายนนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับท่านต้องยืนยันตัวตนนะครับ ก่อนวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับจะเป็นวันที่มีการตัดในแต่ละรอบนะครับฉะนั้นแล้วท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ทั้งคนที่เคยผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้ว แต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน หรือคนที่ผ่านสิทธิ์ใหม่ก็ตาม ถ้าหากว่าท่านยืนยันตัวตนภายในเดือนไหนก็ตาม ถ้าก่อนวันที่ 26 ของเดือนนั้นๆท่านจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับในวันที่ 1 ของเดือนถัดไปนะครับ โดยจะมีการทบเงินย้อนหลังให้นะครับย้อนไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับก็แปลว่าถ้าหากว่าท่านนะครับยืนยันตัวตนนะครับทันในเดือนไหนก็ตามนะครับ วันที่ 1 เดือนถัดไปนะครับจะมีเงินนะครับในเดือนนั้นด้วย แล้วก็เงินย้อนหลังทุก ๆ เดือนย้อนไปถึงเมษายนเลย แต่จำนวนเดือนที่จะมีการทบให้นะครับย้อนหลังจะเต็มที่ก็แค่ย้อนหลัง 3 เดือน แปลว่าเต็มที่ก็คือย้อนหลังนะครับ300 บาท 3 เดือนก็คือ 900 บาท บวกกับเงินในเดือนปัจจุบันในเดือนนั้นก็คืออีก 300 บาทก็เป็น 1,200 บาทเท่านั้นนะครับแต่ไม่ว่าจะทบย้อนหลังกี่เดือนก็ตาม เมื่อท่านได้เงินเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆ เช่นเดียวกันจะไม่มีการยกยอดข้ามเดือนเป็นอันขาดเลยนะครับ นี่คือ วิธีการใช้สิทธิ์นะครับ สำหรับวันที่ถัดไปก็คือวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับจะเป็นวันจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์สำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และท่านมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนเรียบร้อยแล้ว จะมีเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์200 บาท และถ้าหากว่าท่านนะครับทำบัญชีพร้อมเพย์ล่าช้านะครับในเดือนที่แล้วเดือนเมษายนท่านอาจจะยังไม่ได้ก็จะมีการทบย้อนหลังให้ แต่ถ้าว่าท่านใดนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์เลย จะมีการเปลี่ยนมาจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการ แต่ถ้าว่าท่านใดนะครับไม่มีบัญชีธนาคารเลย คือรับเบี้ยความพิการก็รับเป็นเงินสด อันนี้เดี๋ยวจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปเปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงคำถามนะครับ ในตอนนี้นะครับเรามีการเลือกตั้งใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับฝากฝั่งของพรรคการเมืองนะครับที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาอยู่ในกระบวนการของการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่าสวัสดิการแห่งรัฐจะถูกยกเลิกหรือไม่นะครับ ข้อมูลที่พอจะ นำมาแจ้งให้ได้ก็คือว่า นับตั้งแต่นะครับมีการรณรงค์หาเสียงมาในแต่ละพรรคการเมืองนะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่ายังไม่มีพรรคการเมืองไหนเลย ที่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าจะมีการยกเลิกการให้สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะมีก็แต่นะครับการให้วงเงินที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือเงินในส่วนของผู้สูงอายุที่จะได้รับนะครับล้วนเสนอว่าอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ 3,000 บาท ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้นะครับเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะมีการขับเคลื่อนนะครับเงินผู้สูงอายุให้เพิ่มเป็น 3,000 บาทได้อย่างไรนะครับและนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ